เข้ามาสองท่านนะครับ หนึ่งท่าน สองท่าน ตั๋วของคุณลูกค้าใช้เข้าออกได้แค่รอบเดียวนะครับ ด้านในจะไม่จำกัดเวลานะครับ อยู่ได้จนถึง2 ทุ่มเลย เรียบร้อยครับเที่ยวชมให้สนุกนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ ซีไลฟ์ Bangkok Ocean World นะคะ ก็คือเราทำการซื้อตั๋วผ่านทางออนไลน์ เพราะว่าถ้าซื้อตั๋วผ่านทางออนไลน์เนี่ยราคาจะถูกกว่า แล้วก็ถ้าซื้อยิ่งซื้อหลัง4 โมงเย็นราคายิ่งลดลงกว่า
ไม่เขาเรียกว่ารอบ 4 โมง
ราคา ใช่ใช่รอบหลัง4 โมงเย็นนี่ก็คือตั๋วของเรา ที่เราซื้อทางออนไลน์แล้วก็สามารถสแกนเข้าได้เลยนะคะ
มัน จะถูกลง20%
20%ใช่ แล้วก็เมื่อกี้เราก็ทำการถ่ายรูปตรงนู้น แล้วก็พี่เขาให้บัตรนี้มา เดี๋ยวไปรับตอนเราออกจาก Sea Life ปักเป้าหนามทุเรียนดำไหนอะคะพ่อ อ๋อเนี่ยเหรอ ปลาปักเป้าหนามทุเรียนดำ ด่างดำด้วยนะคะ ไม่ใช่ดำอย่างเดียวนะ อู้สวยมากเลยอะดูดิ ดูแบบว่าลายแบบดูเป็นไปไม่ได้อ่ะ <laughs> ลายดูแบบว่า ดูแปลกอ่ะ สวยอ่ะ แล้วดูปะการังดิคะ ใช่ไหม ใช่ปะการังไหม
ใช่
อุ้ยดูดิ
มันสะท้อนแสงเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกไม่น่าเชื่อมันเลยชื่ออะไรนี่ไง
เห็ดขนพรมชมพูปลายเขียว
เออ
อ๋อ มันเป็นเห็ดเหรอคะ
ก็เขาแปล
ปะการังเห็ด
อืม
เหมือนเห็ดเข็มทองไหม
เหมือนเขาเรียกว่าไง ใส่ถาด
สวยเนาะ กุ้งมังกรประเหลือง
อืม
lobster นะคะ นี่น้องอยู่นี่
ที่เขากินกันร้านบุฟเฟ่ต์ปะ
ไม่น่าจะใช่นะคะ
แต่ตระกูล
แต่ตระกูล lobster เหมือนกัน
แต่ว่านี่มันใหญ่มาก
อุ้ยแต่มันตัวเบลเลอร์เลยอะค่ะ เหมือนไดโนเสาร์เลยอะอุ้ยดูหนวดมันดิ
มันไม่ออกมา
มีตรงนู้นอีกตัวนึงค่ะ ปลาไหลริบบิ้นค่ะ น้องชื่อว่าปลาไหลริบบิ้นนะคะ ไหนตัวเขาอะเหมือนเขาอยู่ใน
ซอกหินไหม
ซอกไหม
นี่ไง
มีตัวเดียวเหรอคะพ่อ
เห็นอยู่ตัวเดียว
หน้าตาแบบแปลกไหมเหมือนพญานาคไหม <laughs> คล้ายคล้ายอยู่เนาะ
เออ เออคล้ายอยู่
นี่คือปลาแมนดารินนะคะ สีน้องแปลกมาก สีประหลาดมาก ดูสิ ตัวเล็กนิดเดียว จุบุจุบุ เฮ้ย มาดูผีเสื้อหัวเหลืองกันค่ะ ปลาผีเสื้อหัวเหลืองนะคะ จะเป็นแบบตัวแบนๆขาวๆ แล้วก็ครีบที่ขอบเป็นสีเหลือง สีเหมือนรูปวาดเลยอะ
เหมือนน้องเขาเรียกว่าอะไรนะ
เหมือนการ์ตูนนะคะ นี่คือปลาแมงป่องสาหร่ายค่ะ
เหมือนของปลอมเลยอ่ะ
ใช่ดูเป็นไปไม่ได้เนาะ
เนี่ยดูตัวนี้ดิ วิ่งนะ
โอ้ยแต่ตัวเนี้ยเหมือนแบบว่าเป็นลายด่างๆอะ
เขาเรียกว่าเขาพรางตัวเพื่อที่จะ
ทางเหมือนหินใช่ไหมคะพ่อ
หลบศัตรูไง
เหมือนปะการังเลยเนาะ
อืม
ปลามังกรทะเลใบหญ้านะคะ น้องคือม้าน้ำนั่นเอง
เป็นหนึ่งในตระกูลม้าน้ำ
ใช่ค่ะ เหมือนมังกรทะเลเลย เออมันเหมือนมังกรเพราะมันมีปีกนะคะพ่อ
ใช่
สวยมาก ดูรอยตัวอยู่ สีเหลือง บลูทังนะคะ น้องชื่อว่าบลูทัง ก็คือเป็นสีน้ำเงินเนาะ สีน้ำเงินฟ้าฟ้า กินแพลงก์ตอนเป็นอาหารค่ะ น่ารักมากเลย ดูใหญ่ นี่ตรงนี้ไม่ตกไม่ตก เพราะเราเดินไปดูตรงนี้กันไหม ไม่กล้าเหยียบ
อะไร
น่ากลัว อยู่กลางทะเลยัง ปลาสิงโตนะคะ ชื่อว่าปลาสิงโตก็ดุร้ายก็คือจะต้อนเหยื่อให้จนมุมด้วยการแบบ ว่ายน้ำไล่ เขาจะมีครีบนะคะ ลักษณะเด่นของเขามีครีบ สีตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ปลาสับปะรดเหมือนสับปะรดมากเลยค่ะ เหมือนไหม สับปะรด ภูแลหรือเปล่า
น่าจะใช่เพราะว่าขนาดเท่าภูแลเลย
<laughs> สีสวยค่ะพ่อ
อ๋อมันออกเหลือง
โอ้ ว่ายช้ามากเลยอ่ะ
ๆเขาไว้ให้เด็กรอด
เรายังเป็นเด็ก
มองเห็นในข้างบน
เห็นค่ะ นีโม่ นีโม่ก็คือปลาการ์ตูน มีหลายไซส์มากเลยค่ะ มีตัวเล็ก ไปดูอาณาจักรของม้าน้ำกันค่ะ ม้าน้ำหน้ายาว อยู่ไหนนะ อยู่นี่
มันไปบินไปฝั่งนู้น
หลับ <laughs> ประหลาดมากค่ะ ปลาใบมีดโกนเรามาดูนะคะ ว่าตัวน้องเป็นยังไง นี่คือปลาใบมีดโกน น้องเจ้าตัวตั้งๆอ่ะ ดูสิคะ แปลกมากเลยอ่ะ
เหมือนใบมีดโกน
เหมือนใบมีดโกน แล้วก็ว่ายน้ำแบบตัวตรง เคยเห็นไหมคะ ปลาอมไข่ครีบยาว เหมือนปะการังเลยค่ะ <laughs> ดาวมงกุฎหนามค่ะ ปลาดาวทะเลค่ะ ใหญ่ที่สุดอันดับ2ของโลก มอลเล่ปานดำนะ ตัวใหญ่มากเหมือนงูเลย
อุ้ยไง เดี๋ยวนี้วัน
ตัวใหญ่มาก ขนลุก สีเหลืองชื่อว่าปลากล้วยหอมนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินชื่อว่า Electric Blue น้องอยู่รวมกันได้
แต่ปลาพวกนี้
เหมือนกล้วยหอมไหม
ปลาพวกนี้น่าจะชอบน้ำแบบไม่นิ่งเนาะ เพราะว่า
ข้างบนมันมีแบบ
ระบบน้ำหยด
น้ำหยดอะค่ะ มีงูด้วย ไปดูโถงถ้ำกันค่ะ โอ้ เป็นแบบ โผล่เข้าไปได้อ่ะ
อะไรอ่ะ อ๋อ
แมงสาบมาดากัสการ์ค่ะ คือแมงสาบปกติก็น่ากลัวอยู่แล้ว แต่นี่น้องเป็นไม่ใช่แมงสาบทั่วไปนะคะ เป็นแมลงสาบ มาดากัสการ์เป็นแมลงสาบที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่มาก
แต่เขาบอกว่าตัวใหญ่ได้ถึง3 นิ้วค่ะพ่อ แต่ว่า
ที่เราเห็นนะก็2 นิ้วกว่าแล้วเนี่ย
โอ้เนาะ แต่ว่าจะบอกว่าแมงสาบไทยบ้านเราก็ตัวใหญ่กัน <laughs> ว่าขนลุก ปลากระเบนเพร์ลค่ะ ตัวดำๆนะคะ แล้วก็ลายจุดสีขาว
ก็อยู่รวมกับปลาอื่น
นั่นปลาอะไรอะคะ
ไหน
ปลาช่อนเหรอ
บายนั่น
ปลาอะไรคะ
ปลามังกร
เอ้ยมังกรมันต้องมีหนวดพ่อ
นั่นนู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 ่นตัวนู้นปลามังกร
ตัวนู้นใช่ไหม
อ๋อแสดงว่าบ่อนี้บ่อปลาน้ำจืดนี่
เหรอคะ
ใช่เพราะว่ามันมีปลามังกรนะ สวยมากเลยอะบ่อนี้
ปลาทอง ออรันดายักษ์นะคะ
ตู้ใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
กำแพงพันไม้ป่าฝนเขตร้อน
อืม อารมณ์แบบว่าดิบชื้นไหมคะ
ใช่
คือจะบอกว่าต้นนั้นปลูกยากมากนะ อะไรนะคะพ่ออะไรเขากวางอะจำไม่ได้ละ
เฟิร์น
เออเฟิร์นเฟิร์นปลูกยากมากแล้วก็คืออยู่ในป่าจริงๆเอามาเลี้ยงไม่ค่อยได
เฟิร์น มันไม่ชื้นเราเคยนั่นมา
้ ปลาเสือตออินโดนีเซียนะคะตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากคือที่จตุจักรอ่ะเขาก็ขายกันนะแต่ไม่เคยเห็นไซส์นี้
จริงเหรอคะ
ใช่เพราะว่าเขาไปเลี้ยงคู่กับพวกปลามังกรอะไรพวกนี้
อ๋อนี่คือปลาสวยงามใช่ไหม
ปลาสวยงามปลาน้ำจืดที่เขามาเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม
alligator นะคะ
แล้วก็ของเพื่อนปลาน้ำจืด
ของเพื่อนใช
โซน่นี้จะเป็นปลาน้ำจืดแบบลุ่มน้ำอเมซอนอย่างเงี้ย
ตัวใหญ่มาก
เมื่อกี้เราเดินขึ้นมาสะพานตรงนู้น
ใช่ค่ะแล้วก็เลี้ยวลงมานี่
ใช่เราเดินลงมาคือมันเป็นวงกลมเนาะ
อ่า
โอ้แต่บ่อแบบใกล้ชิดได้ใกล้ชิด
แต่ว่าอย่าเคาะกระจกนะคะ
โอ้โห
อู้ ดูตัวนี้
นี่ไงปลาช่อนอเมซอน
ใหญ่มาก
หนูไปใกล้ๆมันดิ <laughs> ตัวเท่ากันเลยอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs>
คนตัวใหญ่กว่าหนูอีกนะ
เออ เฮ้ย ไม่เคยคือเราไปเดอะมอลล์เราก็ไม่ได้เห็น
ใช่ใช่
มิตินี้เนาะเราเห็นจากข้างบน
ไม่ค่อยเห็นไซส์นี้ด้วย
นี่โอ้ใหญ่มาก
ดูเกล็ดเขาสิคะ
แดงแพงนะเนี่ยถ้าเกล็ดสีแดงเขาเรียกสีแดง
จริงเหรอ
เวลาเขาขายกันนะถ้าตัวมีขีดแดงอาจจะแพงกว่าขายเป็นปลาสวยงาม
โอ้ยนี่ไม่เป็นล้านเลยเหรอคะ <laughs> ตัวนี้
หลายแสนอยู่แต่น้องสุขภาพดีมากไม่มีถลอกเลยอ่ะไม่ถลอกไม่เปื่อย
ใช่ น้องมองเราด้วยอ่ะ
ข้างบนจะไม่ค่อยเห็นน้ำมันกระเพื่อม
โอ้พ่อคะตัวน้องก็มี
เออข้างหลังอ่ะ เออที่นี่มีแต่ตัวสีสวยหูเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ตัวใหญ่มากอ่ะ
ไอ้สีแดงๆมันจะแพง ถ้าเป็นสีดำอะมันจะไม่แพงเนี่ยปลาเนี่ยปลาช่อนอเมซอนเนี่ยเกล็ดเนี่ยสีนี้แหละแพงเลยนี่แหละ ถ้าที่เขาเล่นกันคนที่เขาเล่นปลาเนี่ยแพงไอ้ตัวไกลอะแพงกว่าตัวนี้เพราะอันนั้นแดงเยอะกว่า
แต่ตัวใหญ่เนาะ
มาก
หนูว่าเกิน150 เซนนะคะความยาวอ่ะ
เกินอยู่
ไปดูเพนกวินกันค่ะ น้องเหมือนนก แต่น้องเดินได้ น้องปลากระเบนที่เขาชอบเอาไปทำมีมอะค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นบ่อปลาทะเล
ดูสิเยอะมากเลยว่ายพลิ้วมากเลยอ่ะพ่อ ดูตัวอ้วนมากเลยค่ะ ดูนี่เออมาแล้วมาแล้ว
อืม
ดูดู น่ารักอ่ะ
ที่เขาชอบเจอทำการ์ตูน
เขาดูตลกอ่ะ ดูแบบดูตัวนุ่มนิ่ม มาดูโลกของแมงกะพรุนกันค่ะ
แสงสีอลังการ <laughs> มุมถ่ายรูปเยอะมาก
อลังการงานสร้าง
อืม มันเป็นบ่อ
แมงกะพรุนถ้วยค่ะ ถ้วยหลากสี
ตาลายดีเนาะมันเป็นบ่อแบบ
หนูก็รู้สึกตาลาย
บ่อลูกแก้ว
แมงกะพรุนไฟแปซิฟิก มันต้องมีพิษแน่เลยใช่ไหม
อืม
เขาเป็นสายๆเส้นๆนะพ่อ
น่ากลัวเนาะ
โดนปุ๊บก็แบบ ไหม้เลยค่ะ
อันนี้เส้นๆใช่ปะ
ใช
ที่อันต่ราย
เส้นๆนี่แหละ
อะไรนะ
แมงกะพรุนทะเลสาบค่ะ
คล้ายๆกันไปหมดเนาะ
ใช่แต่ว่า
แต่มัน
ลายมันอ่ะเหมือนไม่มีอยู่จริงอะค่ะ
เออแต่ใช่แต่ลายมัน
ดูนี่เหมือนเห็ดเลยอะเหมือนอะไรนะคะพ่อ
แมงกะพรุนถ้วย
ที่ มาริโอเหรอ
เออ
เหมือนเห็ดมาริโอ นี่คือตู้ปลาทรงกลมนะคะ แล้วก็เราอยู่กับแมงกะพรุนวงเดือน <laughs> คือแบบพอเข้ามาในเนี้ย มันเหมือนเราขยับไปด้วยอ่ะ เพราะว่าน้องเคลื่อนไหวตลอดเวลาเลยแต่เคลื่อนช้า
เวียนหัวดีนะเนี่ย
ๆเวียนหัวดีค่ะ อยากไปแล้วอ่ะ ออกมาละ
ครับ
ไปต่อค่ะ
ทางออกโซนแมงกะพรุน เออมันบังคับให้เป็นวงกลมเนาะ
เรียนรู้โลกนิเวศ นี่ เด็กๆน่าจะชอบ อันนี้คือที่เราดูมาจากข้างบนนะคะ
เออนั่นไง
ใช
คือ่เป็นทางแรกเลยเนาะ
ใช่ อันนี้มันเหมือนมันเป็นโดมสองชั้นนะคะ
ที่เดินละ คือดูได้จากข้างบนแล้วก็
ระดับความลึก 6 เมตรค่ะพ่อ
อ๋อ
ไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ อุโมงค์
ใหญ่มาก
กินหนูได้ไหม
น่าจะได้นะโอ้ดูตัวข้างหลังดิ
กินได้ นี่พ่อดูตัวข้างบนน่ะ ตัวใหญ่กว่าเราอีกค่ะ
อันนี้ปลาอะไรไม่รู้
น่าจะหนูว่าน่าจะกระเบน
เดินไป ดูมันเหมือนใกล้เรามากอ่ะ
ใช่
ต้องใกล้จริงๆอ่ะดูดิ
พ่อเราถ่าย video ไหมคะ อ้าว พอเราถ่าย video ไม่มีปลาว่ายน้ำด้วยอ่ะ
วีเฮ้ยดูดูดูยังไงฝูงหนึ่ง เวียนหัว
ดูตัวนี้
สอง
โซนไฮไลท์นะคะ ที่เขาเอาไว้โฆษณาเนอะ นี่เลยจะมีนางยักษ์ แล้วก็ ปลา ช่วงนี้เขามีนิทรรศการอันเนี้ยค่ะพ่อ พระอภัยมณี กับนางเงือก
โอ้ตัวนี้ใหญ่มากอ่ะ
เหมือนปลาทูน่าเลยค่ะ
ไม่รู้ปลาอะไร
ปลาทูน่า
อืม อันนี้ก็ไม่รู้ส่วนไหนเดินมา เยอะมาก คุ้มอยู่นะ
แต่ทำไมเวลาเราถ่ายด้วยกันทีไรนะคะปลาไม่ว่ายมาเลยอะ
อันนี้ก็เป็นโซนอุโมงค์อ่ะ นู่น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 อยู่ข้างบน
ไหนคะพ่อ
นั่นไง
โอเคโอเค
คนดูอาจจะเวียนหัว คุ้มอยู่โอ้โหที่นี่มีอะไรให้ดูเยอะเลยเด็กๆน่าจะชอบนะผู้ใหญ่ยังชอบเลย
เรายังชอบเลยค่ะ คนแก่เรายังชอบเลย
เออเหมือนกราฟิกเลยอะแต่จริงๆของจริงนะ คือเหมือนทุกโซนเขาเชื่อมกันไปหมดนะ
ใช่ค่ะ
แบบดูข้างใต้ท้องได้ดูข้างบนดูข้างล่าง
ใช่แบบเห็นเนื้อหนังของแบบว่าน้องฉลามชัดๆอ่ะ
คือตรงนี้ก็มีที่ให้นั่ง
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันน่าจะปลายทางแล้วแหละแล้วแบบ
ใช่แบบนั่งเสพบรรยากาศได้นะ
เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ คือแบบนั่งพักซื้อน้ำมันก็ มีแบบคาเฟ่หลายมุมอยู่
มีห้องน้ำด้านในด้วยนะคะหลายจุดอยู่เหมือนกัน
ดูดิทะลุมาก็จะมาเจอตรงนี้
เต่าค่ะ ไม่เห็นเต่าค่ะ พอเห็นไหมทันไหมตัวใหญ่มาก
เห็น เนี่ยถ้ามองทะลุไปมันจะเห็นอุโมงค์เดี๋ยวย้อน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  นั่นเห็นไหมฝั่งตรงข้ามเราอ่ะ
เราก็เดินมาแล้ว
ใช่คือแบบอุ๊ยคือเราไม่เคยมาครั้งแรก รู้สึกว่าเขาดีไซน์ดี
คุ้มราคาอยู่นะคะ
ครับ
ถึงทางออกแล้วนะคะ
ใช่โซนสุดท้ายจะเป็นโซนเพนกวินแต่ว่าแต่เราก็ใช่คืออันนี้เรารู้ข้อมูลมาก่อนอยู่แล้วเพราะว่าเราเช็คในเว็บไซต์คือช่วงนี้เขาปิดปรับปรุงนะครับโซนกัน
เพนกวิน ปิดปรับปรุง ถึงวันที่ 13 ตุลา
3 ตุลา คลิปนี้โพสต์ก็คงเปิดแล้ว
ใช่ใช่มาดูเพนกวินกันได้นะคะ
<laughs> ใช่แล้ว ก็ส่วนทางออก
เขาก็จะนี่ถ่ายรูปได้ก็มันจะเป็นจุดแรกที่เราถ่ายรูปใช่ไหมคะแล้วเราก็จะมารับรูปตรงนี้แต่ว่า
ใช่ ถ่ายรูปมา ก็ไม่ซื้อไม่เป็นไร
ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรใช่
ไม่เป็นไรคือมันเป็นรูปที่แบบรูปกราฟิกที่เขาใส่โลโก้นู่นนี่นั่นแหละแบบเป็น
ใช่ใช่
ที่ระลึก
490 590 690อะไรประมาณนี้
สรุปว่าเป็นไงบ้างวะวันนี้
สนุกมากชอบมากเลยขอบคุณนะคะ
ชอบ เดี๋ยวเราจะถ้าชอบก็เดี๋ยว ยกอควาเรียมไปไว้บ้าน
เวอร์
<laughs> เออ
เวอร์มาก
โอเคบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ